หลายท่านอาจจะทราบแล้ว แต่บางอาจจะครูจะพูดในกลุ่มที่เผื่อบางทีเพื่อนๆอาจจะยังใหม่และไม่ทราบค่ะ จิตแท้ก็คือจิต ของเราเนี่ย true self จิตที่เป็นส่วนหนึ่ง ของ higher self ในมิติสูงนะคะ จิตจิตแท้เนี่ยคือจิตที่อยู่กับกายของเราในในในโลกมนุษย์นะคะคือจิตข้างในของเราเนี่ย true self นะคะ แล้วก็ higher self เนี่ยเป็นจิตของเราที่อยู่ใน มิติสูงนะคะเวลาที่เรามาเกิดนี่ จิตของเราเนี่ยจิตจิตเดิมแท้จิตแท้ของเราเนี่ยจะเชื่อมต่อกับจิตสูงนะได้อยู่แล้ว เพียงแต่ เราเนี่ยจะสามารถที่จะ connect กับเขาเนี่ยได้มากแค่ไหน นะคะทีนี้ การที่คนที่เขาเขาไป บูชา พลังของซาตานหรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ มืดนะคะกลุ่มของพลังเงาเนี่ย ทำให้ เส้นใยของ สายใยที่เชื่อมกันระหว่างจิตแท้กับ Higher Self เนี่ยมันจางลงนะคะมันถูกมันถูกทำให้จางลง มันก็เลยถูกครอบงำ ด้วยสิ่งเหล่านั้นนะคะ และ จิตแท้ กับ Higher Self เนี่ย เป็นคนคนเดียวกันได้ไหม จริงๆคือตัวเราและ Higher Self เนี่ยเป็นจิตของเราแต่อยู่ในมิติสูง ในขณะที่เราเนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ย จิตแท้ของเรา เป็น Higher Self ได้ไหมคำตอบคือเป็นได้นะคะเป็นได้ เพราะถ้า เมื่อเราเนี่ย หลอมรวมเชื่อมต่อรวมกับ Higher Self ได้เต็มที่ จิตแท้และ Higher Self ที่อยู่ในเนี้ย ก็จะเป็น คนคนเดียวกัน นั่นคือ เหตุผลว่า ทำไม บางคนเนี่ย เขาเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ แบบและมีความเป็นกลมกลืนกันเนี่ยแบบชัดเจน และมี สิ่งสัญญาณที่จะบอกว่า เราเนี่ยเชื่อมต่อและรวมตัวกับ Higher Self เนี่ยได้เต็มที่หรือยังคือหนึ่งนะคะ จิตภายในของเราเนี่ย มีความสงบ และเบา มีความ ความที่ ไม่วุ่นวายไปกับโลก อารมณ์จะไม่ไป ไม่สั่นสะเทือนอารมณ์หรือเอ่อมีอารมณ์ไปกับ โลกภายนอก อันนี้คือในกลุ่มที่เชื่อมเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูเล่าเรื่องนี้ก่อน สองก็คือ มีความรักแบบไร้เงื่อนไขเนี่ย คือมีความรักความเมตตาเนี่ยแบบโดยธรรมชาติเลย ไม่ได้เฟกนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำการหลอกลวงใดๆนะ แต่คือเป็นจิตรักและเมตตาแบบรักไร้เงื่อนไขพวกเนี้ย โดยธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างเช่นนะคะ ความรักแบบธรรมชาติยังไง อย่างคนที่ คนที่เขามีความรักความเมตตาแบบธรรมชาติเนี่ย เขาจะไม่แบ่งแยกนะคะ เขาจะมีความ friendly กับคนอื่น มีความเมตตา เข้าใจ อย่างเงี้ย ถึงแม้จะถูกคนอื่นกระทำไม่ดีกับตัวเอง อาจจะโกรธแค่แป๊บหนึ่งอ่ะ อาจจะมีอารมณ์หรือความคิดอะไรแค่แค่นิดนึงอ่ะ แต่ด้วยความที่เขา ทุกคนเนี่ยมามาเกิดบนโลก แล้วมันมีจิตของความเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหมคะ มันเป็นเศษเสี้ยวอารมณ์ มันก็ยังมีความความความรู้สึกแบบนั้นอยู่ แต่โดยโดยธรรมชาติแหละพอพอมีแล้วก็คือมันหายไปเร็ว แล้วก็ มีการให้อภัย มีการที่แบบมองด้วยความเมตตาอะไรเงี้ย แล้วก็คนที่มีความรักและเมตตาเนี่ย เขาจะคุยได้กับทุกคน <laughs> ไม่ไม่ไม่ถือตัว สามเรื่องของของความยึดด้านอีโก้เนี่ยแหละ อีโก้ อีโก้คือความเป็นความยึดในในตัวในตนของตัวเองเนี่ย หมดไปนะคะ ไม่ไม่มีไม่มีอีโก้นะคะ คือ friendly คุยกับทุกคน ไม่ได้แบ่งแยก ไม่มีการเปรียบเทียบเขาชั้นหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ละอัตตาได้ สี่นะคะ มี intuition ก็คือ เอ่อ ความที่มันมี จิตอย่างรู้อะ เหมือนกับอย่างเช่นเราสงสัยอะไร เรามีคำถามอยู่ในใจเนี่ย เขาจะดีดขึ้นมาให้เราเลยจากภายใน เราจะรู้คำตอบได้โดยอัตโนมัติ หรือเลือกเส้นทางอะไรเนี่ยก็เลือกได้ถูกต้องและมั่นใจ นะคะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ต่อไปข้อห้าใช่ไหมคะ ข้อห้าคือ เอ่อ มีความเป็น oneness รู้ว่า เอ้ย ทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย มัน มัน ทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันมันทุกอย่างมันด้วยมันจะต้องมี สิ่งนั้น เพราะมันต้องเกิดสิ่งนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็นการเชื่อมโยงกันหมดเป็น oneness นะคะเกิดความเข้าใจ ในในในจุดนี้แล้วก็ใช้ชีวิตไปกับกระแสของจักรวาลนะคะก็คือไปไปในกระแสของการเป็นแสง ในในส่วนที่เป็นจักรวาลนะคะ จิตเบาละเอียด หกก็คือ ชีวิตไม่มีความบังเอิญ ในชีวิตของเขา จะมีแต่เรื่องของการ synchronicity ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ละอย่าง ไม่มีเรื่องบังเอิญเลยเป็นเรื่องที่ต้องเกิด แล้วก็ไม่ไม่เป็นความที่ความบังเอิญที่ไม่บังเอิญความบังเอิญที่มีบางอย่างเชื่อมโยงอยู่มีความหมายนะคะนี่คือการเกิด synchronicity นะคะ เนี่ยหกสัญญาณเนี้ย บ่งบอกว่า จิตแท้ของเราเนี่ย กับ Higher Self เนี่ย รวมตัวกันแบบ เต็มที่นะคะ และ การรวมตัวกันเต็มที่เนี่ยเขาก็เรียกว่า อยู่ใน alignment เดียวกันอยู่ใน alignment เดียวกันก็คือตัวจิตเดิมแท้ของเราแล้วก็ตัวเราในมิติอื่นๆเนี่ยอยู่ใน ในแนวเดียวกัน นะคะ มันก็จะเกิดความเป็น powerful alignment ก็คือ จิตแท้กับเรากับ higher self เนี่ย รวมตัวกันเป็นเป็น เป็นอะไรเขาเรียกว่า <laughs> คุณก็จะพูด oneness รวมตัวกันเป็นเป็นเป็นคนคนเดียวกัน มุมมองอะไรต่างๆมันก็จะคนคนที่คนที่มีการรวมตัวกันเต็มที่แล้วอ่ะก็คือจิตเดิมแท้เขาก็จะเป็น higher self นั่นเองนะคะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองความคิดอะไรต่างๆเป็นเป็นมุมมองของ higher self นะคะเป็นมุมมองที่อยู่ในกระแสของจักรวาลแล้วก็ใช้ชีวิตไปอยู่ในกระแสของจักรวาลโดยอัตโนมัติด้วยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนั้น อ่า ทีเนี้ย อันอันนี้แหละ ที่ เขาพยายามจะบอกครูก็คือว่า <laughs> ขนลุกตลอด ครูไม่ค่อยอยากพูดเรื่องของ เกี่ยวกับอะไรอะ ฝ่ายแสงอะฝ่ายเงาเออ คลิปก่อนที่ครูพูดเรื่องของ จิตมืดจิตสว่างนั้นอะ ครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยครูคิดอยู่ว่าครูจะพูดดีไหมวะ แต่นะ seven one one ทุกคน <laughs> move forward with pure intention get rid of fear นะ ขจัดความกลัวออกไปแล้วก็ ก้าวไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะ คนที่มี การรวมตัวกัน ของจิตแท้กับ Higher Self แบบเต็มที่เนี่ยเขาจะใช้ชีวิตแบบไม่มีความกลัวไม่มีความกังวล รู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มีเวลาที่จะต้องเกิดจะเกิดขึ้น ไม่เร่ง แล้วก็ไม่วิตกกังวลนะว่า มั่นใจเชื่อใจในจักรวาลแล้วก็เหมือนเขา มั่นใจว่า Higher Self และจักรวาลเนี่ยนำทางให้เขาไปในที่ที่ถูกต้องนะคะมันจะเป็นความมั่นใจไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะอ่าอันนี้คือคือจุดจุดที่ สังเกตว่าตัวเราเองหรือ เพื่อนๆเอาไปสังเกตว่าเราเนี่ย ถึงจุดไหนและ เรากับ Higher Self ของเราเนี่ยเชื่อมเชื่อมกัน เต็มที่หรือยังนะคะ อันนี้ครูก็เอามา บอกเพื่อนๆเนาะส่วนในเรื่องของ เรื่องของการบูชาซาตานนะ เอออันนี้น่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยตื่นรู้ไว ทุกคนจะไม่ไม่ไปอยู่ในวังวนตรงนั้น นะคะครูพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่บางคนที่เขาเนี่ยออกแบบโซแพลนมา เพื่อที่จะเรียนรู้ตรงจุดนั้นว่าเหมือนที่ครูบอกว่ามันเป็นบทเรียนบทหนึ่ง บางคนเขาออกแบบมาเพื่อที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้วการที่เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ เชื่อมต่อกับพลังเงา พลังมืดเหล่านั้นเนี่ย ท้ายที่สุดคือความว่างเปล่านะคะมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืนอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแต่ถ้าครูพูดอย่างเงี้ยละเพื่อนน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนตื่นรู้ขึ้นมาเลยเนี่ยอันนี้น่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่าการที่เขาครอบงำผู้คนเนี่ย เพราะเขาไม่อยากให้คนเนี่ยตื่นรู้ใช่ไหมเออนั่นแหละเนี่ยครูอะ แต่เองขนลุกตลอดเลย พูดเรื่องอื่นไม่เป็นหรอกแต่พูดอย่างเงี้ยเป็น <laughs> แล้ววันนี้มัน วันพระจันทร์เต็มดวงได้วันพระจันทร์สีเลือดครูมี twin flame ด้วยนะ <laughs> มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ มันอยู่ในกระบวนการของการ ตื่นรู้แล้วก็คือครูก็ต้องไปสิ้นวัฏสงสารนะจริงๆอะเพราะว่าเขาบอกครูตั้งแต่ เมื่อ สองปีก่อนหรือเปล่า ถ้าครูจำไม่ผิดประมาณ สองปีได้แล้วมั้ง หนึ่งสองปีนี่แหละครูก็ไม่ได้ย้อนกลับไปดูแต่ว่าครูเคยเล่าเนาะว่าใช่เขาบอกครู ว่าต้องสิ้นวัฏสงสารอะไรเงี้ยแต่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาให้ครูสอนครูก็สอนสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ คนที่เออมันมีอีกข้อหนึ่งคนที่ จิตแท้เนี่ยรวมกับรวมกับ Higher Self ได้แบบเต็มที่แล้วเนี่ย มันมีข้อหนึ่งก็คือว่าการกระทำคำพูดพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่แสดงออกเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางของ แสงเป็นใน เป็นในทิศทางของการที่ทำให้ผู้คนเนี่ย ได้แสงสว่างแล้วคนที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆคนแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าสบายใจ และ ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกลับไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเอออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสังเกตอันหนึ่งที่ เพื่อนต้องเอาไปรวมๆกับที่ครูพูดนะคะหกข้อแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะเรื่องนี้ด้วยก็คือว่า เรื่องของการที่ คนที่มาแวดล้อมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาสบายใจที่จะอยู่ใกล้ๆเราหรือเอ่อเมื่อเขามาติดตามเราเนี่ย เขาก็จะได้รับแรงบันดาลใจกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออะไรประมาณนี้นะคะอืมตอนนี้มันกี่โมงแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องนั่งสมาธิกันอีกเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ